เราให้สัญญาณนะคะ สัญญาณพร้อมกันนะคะ5 4 3 2 1โอเค ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะเด็กๆขอเสียงปรบมือด้วยตอนนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมาชมบรรยากาศโครงการคลองสวยน้ำใส ประจำปี 2567 ณ บ้านในใส หมู่ที่ 15 ตำบลละงู อำเภอละงู จังหวัดสตูล ซึ่งกิจกรรมในวันนี้ก็ได้มีน้องๆ โรงเรียนบ้านเกาะยวน มาร่วมกิจกรรมกับเราในครั้งนี้ด้วยค่ะ และยังมีในส่วนของผู้นำชุมชน ผู้ใหญ่บ้าน และชาวบ้านที่มาร่วมกิจกรรมกับเราอย่างคับคั่งค่ะ สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็มีทีมสันทนาการจาก Happiness มาสร้างความสนุกสนาน สร้างความบันเทิง เสียงหัวเราะ รอยยิ้ม ให้กับพี่น้องประชาชนที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ โครงการคลองสวยน้ำใส จัดโดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม องค์การบริหารส่วนตำบลละงูค่ะ และในโอกาสนี้ได้รับเกียรติจากนายมาตสิทธิ์สมาคม รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลละงู กล่าวรายงานวัตถุประสงค์โครงการ และนายอเนกชำนาญนา ปลัดอำเภอละงู เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการดังกล่าวค่ะ โดยกิจกรรมภายใต้โครงการ เรามีการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำลงสู่คลองละงู เราได้รับการสนับสนุนจากประมงอำเภอละงู ในการสนับสนุนพันธุ์สัตว์น้ำ โดยมีท่านประธานในพิธีเปิด ร่วมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำกับแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงาน และได้มอบพันธุ์ไม้ให้แก่ผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่บ้านในใสอีกด้วยค่ะ ซึ่งโครงการในครั้งนี้ก็เป็นไปด้วยความสนุกสนาน เพลิดเพลิน ได้ความรู้ ได้รอยยิ้ม ได้ความสามัคคี และได้ร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ คลองสวย น้ำใส ให้พื้นที่ตำบลละงูของเรามีสายน้ำที่สวยงามตลอดไปค่ะ